ซื้อนกมาใหม่ทำไมนกถึงไม่ร้องไม่เล่น คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมหนุ่มนกริกครับ หลายๆคนนะครับคงแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะพอเวลาเราซื้อนกเข้ามาใหม่เนี่ยอยู่ที่เจ้าของเขาร้องดีนะครับแล้วพอเข้ามาที่ที่บ้านเราเนี่ยมันวันสองวันเนี่ยมันก็ยังร้องดีแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ร้อง เพราะอะไร คือเราต้องเข้าใจธรรมชาติของนกนิดนึงนะครับนกก็คือ ลักษณะก็เหมือนคนนี่แหละครับ เหมือนเราไปอยู่ต่างถิ่นนะครับเราไปอยู่ต่างบ้านเราย้ายจากที่นี่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ย เราก็ต้องปรับตัวครับ ปรับตัวเข้ากับหนึ่งบ้านใหม่นะครับบ้านที่เราอยู่เนี่ย ปรับตัวเข้ากับบ้านใหม่ปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อนบ้านข้างๆเนี่ย ก็คือ มันเป็นธรรมชาติของคนนะครับนกก็เหมือนกัน ก็คือนกเนี่ยเวลาเขาย้ายบ้านใหม่เนี่ยเอามาจากบ้านอื่นเนี่ยเขานกอ่ะมันคุ้นกับบ้านอื่นอยู่แล้วทีนี้ว่าพอเวลาเราเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยครับนกมันก็ต้องมาปรับตัวเข้ากับบ้านเราก่อน ก็คือหนึ่งนะครับปรับตัวเข้ากับกรง ปรับตัวเข้ากับอาอาหารการกินนะครับ ปรับตัวเข้ากับ การเลี้ยงดูของเราที่เปลี่ยนไป เพราะว่าเขาอยู่กับเจ้าของเก่าเนี่ยการเลี้ยงดูเขาอีกแบบหนึ่งพอมาอยู่กับเรานี่ก็อีกแบบหนึ่ง คือเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของมันนะครับหลายๆคนพอได้นกมาใหม่ปุ๊บเนี่ย เอามาเทียบกับนกที่บ้านเราเลย เอามาแขวนดูเลยคือคือผมเข้าใจตรงเนี้ยผมก็เป็นนะครับแรกๆผมก็เป็นเหมือนกันพอได้นกใหม่นี่เฮอครับอยากโอ้โหอยากเอาไปเที่ยวอยากเอาแขวนเทียบกับนกตัวอื่นให้มันร้องเหมือนที่เราเห็นที่ว่าเวลาเราซื้อเข้ามาใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ย นกเนี่ยธรรมชาติของมันอย่างคือนกแต่ละตัวเนี่ยมันจะหวงถิ่นของมัน ดังนั้นนกที่มันอยู่ในบ้านเราอยู่ก่อนแล้วเนี่ย มันก็จะหวงถิ่นครับพอตัวอื่นตัวใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็จะร้องลิกคือใครจะมาใหญ่ในบ้านนี้ไม่ได้แล้วจะมาจากที่ไหนไม่สนใจมันก็จะร้องลิกร้อง เรียกว่ามันเป็นเจ้าของบ้านแหละ ทีนี้ไอ้ตัวใหม่เข้ามาเนี่ยมันมาเจอเจ้าของบ้านเนี้ยมันก็ผวาครับ ถึงแม้ว่ามันจะเก่งมาจากที่อื่นนะครับ มันมาอยู่บ้านใหม่นะครับมันมาเจอเจ้าของเดิมเจ้าของเจ้าบ้านเขาอยู่เนี่ยมันก็ต้องผวา มันก็ต้องระแวงระวังนะครับหนึ่งระแวงคนรอบข้างนะครับระแวง สมาชิกในบ้านก็คืออย่างคนเนี่ยระแวงคนละระแวงเจ้าของใหม่ละ สองระแวงนกในบ้านอีกนะครับแล้วก็ระแวงสิ่งแวดล้อมอีกมันมองไปทางนู้นมันไม่คุ้นนะครับมันก็ต้องเงียบต้องสงบต้องปรับตัวของมันครับดังนั้นอย่าแปลกใจนะครับเวลาซื้อเข้ามาใหม่ๆเนี่ย นะครับพอมันเงียบเนี่ย คือนกมันกำลังปรับตัวอยู่ไม่ใช่มันไม่เก่งไม่ใช่มันไม่ร้องครับ และอีกอย่างพอเอานกเข้ามาปุ๊บเนี่ย พาไปเที่ยวบ้านอื่นเลย โชว์นะครับโชว์อยากเที่ยวบ้านอื่น ผมก็เป็นนะทีเนี้ยพอมันไปบ้านอื่นเนี่ยคนหิ้วมันไม่ใช่คนเก่ามันไม่ใช่เจ้าของเก่ามันเป็นเราเราซื้อเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับเวลาซื้อเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็แปลกใจแล้วไข่ว่ามันยังแค่แค่เราเปิดกรงหรือให้อาหารมันก็ดิ้นแล้วนะครับทีนี้เราพอเราหิ้วไปบ้านอื่นมันก็ยังไม่ร้องหรอกครับมันอาจจะร้องด้วยสัญชาตญาณมันแต่มันก็ไม่เต็มที่ นะครับดังนั้นต้องเข้าใจมันนิดนึงนะครับว่านกเนี่ยมันต้องปรับตัวหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวสักพักพอมันปรับตัวได้คราวนี้มันก็จะร้องตาม ตามที่มันเคยร้องครับมันก็จะเก่งอย่างที่มันเคยเป็นนะครับ หลายๆคนซื้อเข้ามาได้อาทิตย์หนึ่ง สิบห้าวันหรือว่า สามสี่ วันบางคนใจร้อนสายว่าไม่ร้องขายต่อพอขายไปปุ๊บไปร้องอยู่ที่คนอื่นเขาคราวนี้เสียดายครับเออทำไมมันอยู่ที่เรามันไม่เล่นวะพอไปอยู่ที่คนอื่นทำไมมันเล่น ก็คือคนอื่นเนี่ยเขาก็เหมือนเรานี่แหละพอเขาซื้อของเราไปใช่ไหมเขาก็ต้องไปปรับตัวครับเขาก็ต้องไปปรับนกของเขาแต่เพียงแต่ว่าเขารู้ว่านกอ่ะมันต้องปรับตัวแต่เราเองใจร้อนเองนะครับ คราวนี้ก็ปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนความเข้าใจใหม่นิดนึงนกบางตัวมันอาจเข้ามาอาจจะเก่งเลยก็ได้นะครับแต่บางตัวนะครับหลายๆตัวเนี่ยมันต้องปรับตัวครับ ดังนั้นนะครับใจเย็นๆครับเดี๋ยวถ้ามันปรับตัวได้แล้วมันก็จะร้องดีเหมือนเก่าครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมหนุ่มนกเล็กสวัสดีครับ